แพทไปไม่เป็นดาราดังสารภาพชอบกลางรายการ ซึ่งล่าสุดทางด้านเกรท วรินทรนั้น ได้มีการเปิดใจกลางรายการตีสิบเดย์เรื่องหัวใจ หลังครองตัวเป็นโสดมานาน ซึ่งมีช่วงหนึ่งทางรายการทางด้านแพท ณปภาได้พูดขึ้นมา ว่าคุณเกรทเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยชอบแพทและเคยคิดจะจีบ ซึ่งทางด้านเกรท วรินทรยอมรับ บอกว่าจริง ซึ่งก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าเพื่อนสนิทอย่างบอยปกรณ์ก็เคยคิดจีบแพท ณปภาเหมือนกัน ซึ่งทางด้านเกรทได้ถามคำถามจี้ใจดำแพทว่าคุณรู้ไหมทำไมคนที่เขาคิดจะจีบคุณ แต่สุดท้ายเขาไม่จีบ ทางด้านแพทตอบกลับทำไมหรอ ก็อยากรู้เหมือนกัน เคยชอบแต่ทำไมไม่เข้ามาจีบ ปล่อยให้ฉันไปมีลูกกับคนอื่นเนี่ย ซึ่งทางด้านเกรทก็ได้มีการตอบไปว่าไม่ใช่ไม่ชอบ ยังสวยและน่ารักเสมอ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนความคิด คือการทำงานด้วยกันแล้ว คนนี้เป็นเพื่อนเธอ ด้วยนิสัยของเขา มันโบ๊ะบะ เลยทำให้คิดว่าเป็นเพื่อนกันจะดีกว่า นั่นเองล่ะค่ะ